ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้เราก็มีเรื่องบอกว่าพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือ บรรดาศิษย์ติดตามพระองค์ไปด้วย ทันใดนั้นเกิดพายุแรงกล้าในทะเลสาบคลื่นสูงจนไม่เห็นเรือ แต่พระองค์บรรทมหลับก็คือพระองค์หลับอยู่ที่เรือนะครับบรรดาศิษย์จึงเข้ามาปลุกพระองค์ทูลว่า พระเจ้าข้า ช่วยด้วยเถิดเรากำลังจะพินาศอยู่แล้ว และพี่น้องก็อ่านไปก็จะเห็นว่า พระองค์ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อว่า สานุศิษย์บอกเฮ้ยทำไมมีความเชื่อน้อยอย่างนี้ล่ะ แล้วก็พระองค์ก็ทำอัศจรรย์ให้ทะเลเรียบ หลายคนในนั้นก็ประหลาดใจ เพราะยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้านี่ เขาบอกว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอลมและทะเลจึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้ ในทะเลนั้นสิ่งที่น่ากลัวก็คือคลื่นยิ่งคลื่นยักษ์นี่น่ากลัวมากพี่น้องและหลายครั้งคนที่ลงทะเลเนี่ย มีใจหวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะออกไปแล้วเนี่ยจะได้กลับมาหรือเปล่าฉะนั้นถ้าหากไม่มีความเชื่อจริงๆ มันจะกลัวละคราวนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนี่ก็จะ ช่วยอะไรไม่ได้เพราะไม่เชื่อในพระ เคยมีเรื่องของ คนคนหนึ่งที่เคยเป็นพ่อค้าทาส คำนี้มันไม่น่าจะมีนะพี่น้อง ขายคนเนี่ยซื้อขายคน มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มีคนอื่นมาซื้อต่อเนี่ย ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่น้อง และในทุกวันนี้พี่น้องอย่าไปคิดว่ามันหมดนะ มันยังมีอยู่ ค้าทาสค้าเด็กค้าผู้หญิงแต่ละปีเนี่ยคนไทยที่เป็นผู้หญิงและเด็กของเราหายไปเท่าไหร่พี่น้องทราบไหม สถิติบอกมากมายทีเดียวเพราะว่า มันมีคนที่เป็นพ่อค้ากามเป็นพ่อค้าที่ขายคน แล้วก็ไม่กลัว ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา บุคคลเหล่านี้เป็นคนที่น่ากลัวและน่าสงสารที่สุด คราวนี้ไอ้จอห์นนิวตันเนี่ยนะครับเป็นคนที่ ค้าทาสนะครับ วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินทางเอาทาสมาขายที่ยุโรปเนี่ยก็เกิดพายุ จนเรือนี่ มาจะพังแล้วต้องโยนของทุกอย่างลงเพราะถ้าไม่โยนลงเนี่ยเรือจะจมง่ายขึ้น ฉะนั้นโยนทุกอย่างลง ไอ้เจ้าจอห์นนิวตันเนี่ยก็ยังมีความเชื่อคุกเข่าลงแล้วบอกพระเจ้าเอ้ยช่วยลูกด้วย ลูกช้างเนี่ยจะตายอยู่แล้วขอพระองค์ได้โปรดเมตตาพวกเราด้วย และลูกเองเมื่อไปถึงบ้านแล้วลูกจะเลิกอาชีพบ้าๆบอๆเนี้ยแล้วก็จะรับใช้พระองค์ ในฐานะเป็นคริสตชนที่ดีนะครับฉะนั้นเวลาที่พระเจ้าได้โปรดให้เขา ได้รอดมาเนี่ยเขาก็เลยมาแต่งเพลงบทหนึ่งที่ พวกเราก็อาจจะคุ้นเคยที่มีชื่อว่าพระคุณของพระเจ้านี่นะครับเป็นเนื้อหาที่น่าฟังมาก ที่บอกว่าเขาเป็นคนที่สูญหายไปแล้วพระเจ้าก็ไปพบเขาเป็นคนตาบอดและพระเจ้าก็โปรดให้เห็น นี่แหละครับ ว่า บุคคลที่ มีความเชื่อ เขาก็ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาแม้ว่าเขาจะเลวทราม และเขาก็ยอมรับพระเป็นเจ้า ว่าพระองค์เป็นพระ และเขาก็ขอโทษต่อพระองค์สำหรับบาปความผิดที่ได้กระทำ และในชีวิตของเขานะครับเขาก็หันหลังให้แก่ ชีวิตในการค้าขายทาสแล้วก็เป็นคนดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรให้พวกเราได้มองเห็นทุกคนเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องของเรานะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์